สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับโฟนอีกครั้งหนึงแล้วนะครับผมวันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าโฟนจะมา reaction สำหรับ เอ็ม วี Debut ของสาวๆ BABYMONSTER นะครับผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าหลังจากที่ทาง วาย จี Entertainment นะครับผมก็มีการ train เด็กแล้วก็ได้ออกมาเปิดตัวว่าอ่ะจะมีวง Girl Group วงใหม่ของทาง วาย จี Entertainment ออกมาให้เหล่าแฟนๆนะครับ วาย จี ได้ชื่นชมผลงานนะครับผมและตอนนี้นะครับผม BABYMONSTER นะครับก็ได้ปล่อย เอ็ม วี Debut ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและเราจะมาดูไปพร้อมกันเลยสดๆนะครับผมเพิ่งปล่อยมาได้ สอง ชั่วโมงที่ผ่านมายอดวิวสองล้านสี่แสนกว่าวิวแล้ว โอ้ my god ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตานะฮะคาดว่าพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้เช้าน่าจะปาไปประมาณ สี่ถึงห้า ล้านหรืออาจจะหนึ่งวันอาจจะทำสถิติ สิบ ล้านวิวก็เป็นได้นะครับผมลองคอมเมนต์เข้ามาดูว่าจะกี่ล้านวิวภายใน หนึ่ง สัปดาห์นะฮะอ่ะมาเลยนะครับมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับสำหรับ เอ็ม วี Debut ของเหล่าสาวๆ BABYMONSTER กับ เอ็ม วี นะฮะ BATTER Up นะครับผม เอ็ม วี Official เขาก็ได้ปล่อยมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับทางช่อง YouTube นะฮะ BABYMONSTER นะครับผมอ่ะเริ่มดูกันเลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะในใต้คอมเมนต์นี้เลยนะมาเริ่มเลยตื่นเต้นอ่ะคาดหวังมากอ่ะอือหืออุ้ยแคนดี้
I'm on a mission, don't need permission.
โอ้โห
I'm gonna make my own decision.
อุ้ยอืม
You wanted to 예쁘고 착한 내가 어떻게
ฉันบอกเลยนะว่าสาวๆเตรียม
굶주린
ยังไงก็โกอินเตอร์อ่ะ
니만 빼고 다른 것은 원하지 않아.
โอ้โหโอ้ยโอ้ยชิกิต้าลูกแคนดี้ลูกสวยมากโอ้โหอืมไปเออเอออืมโอ้โหอยู่กันหกคนไม่ไม่ตายสักคนอ่ะบอกเลย
히든 안 깔려 never can stop. 랩의 시작 니 개샷 비명은 함성이 될 거야 loud surprise come on style 등장 내가 가는 길이 길이
นี่ปักเมนแคนดี้แล้วนะเออปักเมนตั้งแต่ยังไม่ได้เดย์เลยปักเมนทั้งพี่ทั้งน้องอ่ะเออปักเมนคอปเปอร์แล้วก็แคนดี้แต่แคนดี้เนี่ยคือมาอยู่ใน BABYMONSTER แล้วก็ชื่อชิกิต้านะทุกคน
발음은 레네마 무대 위를 태워 싹 다 지워버려 Hummer like a boss baby I'm a Baby 모두 다 찢어 like brrrr. Remember
โอ้โหแคนดี้ลูก
me 무대를 갖고 노는 우린 엠브이피.
สมและกับที่หนูแบบว่า
것은 원하지 않아.
มาในเส้นทางนี้
You're ready when I'm gone.
โอ้โหอยู่กันแบบไม่ตายอ่ะ จริงไม่กลบกันไม่เด่นทุกคนอ่ะ และกี่ชุดแล้วเนี่ยลืมนับอ๋อแคนดี้แม่สาวชิกิต้า งงมากอ๋อก่อนเดบิวต์ยังดูแบบเด็กๆอยู่เลยเนาะแต่พอโดนปรับลุคแล้วแบบแต่ละคนคือดูโตสุดๆอ่ะอ่าเออโอ้ยลูกเออไปไปอ่ะอ่ะยังอ่ะโอ้โหอุ้ยอุ้ยแคนดี้เลิศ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 ทุกคนให้กี่คะแนนกันส่วนตัวเราแล้วเรารู้สึกว่าที่ไม่หักเลยเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันลงตัวเรื่องชุดเรื่องเซตต่างๆเรื่องแบบฉากต่างๆอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบมันดูเพลินแล้วมันดูแบบมันดูซ่าๆมันดูแบบมันดูมีความแบบยังดูมีความแบบน่ารักไปในตัวแต่มันยังดูมีความโตไปในตัวด้วยอ่ะเออแต่โดนเด็กๆโดนปรับลุคแล้วรู้สึกว่าเด็กๆโตขึ้นเยอะมากนะฮะโอ้โหบอกเลยว่า เอ็ม วี Debut อ่ะเป็นอะไรที่สมกับการรอคอยมากๆใครไม่ดูถือว่าพลาดใครไม่ฟังถือว่าพลาดคุณจะรถติดคุณจะไปไหนมาไหนคุณต้องเปิดอยู่ในรถคุณต้องเปิดแบบทุกเช้าทุกเย็นแน่นอนสำหรับเพลงนี้นะฮะและเจอกันแน่นอนนะฮะกระแส TikTok มาแรงแน่นอนหลังจากวันนี้เป็นต้นไปฉันเชื่อแบบนั้นนะครับผมอ่ะทุกคนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้ววันหลังเราจะมา react กันนะครับว่าจะมีเพลงไหนที่เป็นกระแสแล้วก็จะมีวงไหนนะฮะที่กำลังเดบิวต์มาใหม่นะครับผมแล้วก็ไว้เจอกัน อี พี หน้านะฮะสำหรับ อี พี นี้คอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้นะครับว่าปักเมนใครบ้างและให้กี่คะแนนกันบ้างและชอบซีนไหนใน เอ็ม วี Debut สำหรับสาวๆ BABYMONSTER นะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ